สวัสดีครับ พบกับช่างเจกันอีกแล้วนะครับ พบกับช่างเจก็จะมีสาระดีๆเกี่ยวกับงานซ่อมบำรุงรักษาระบบแอร์รถยนต์นะครับ วันนี้ ได้ของดีนะครับ ได้ของดีมาเล่นอีกแล้วนะครับอ่าเรียกว่าน้ำยาแอร์ในตำนานนะครับ ถ้า อ่าย้อนกลับไปนะสักประมาณปี สองพันสิบหก สองพันสิบเก้า เนี่ย rate ประมาณเนี้ยนะครับ จะมีน้ำยาแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่เรียกว่า ช่างแอร์นะครับ หลายๆท่านเนี่ยต้องมีประจำร้านนะครับ หนึ่งในช่างแอร์นั้นก็ผมนี่แหละนะครับ แล้วก็มันจะเกิดเรียกว่าวิกฤตของน้ำยาแอร์อยู่ช่วงหนึ่งนะครับอ่าน้ำยาแอร์ทุกยี่ห้อปรับตัว สูงปรี๊ดเลยนะครับ ปรับตัวกันแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย จากที่ถังละสองนะครับ สองพัน นิดๆนะครับ โดดไปเป็น สี่พันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สมัยนั้นเนาะอ่าที่สมัยที่เรือมันขวางคลองอะไรนั่นน่ะนะครับอ่าน้ำยาทุกยี่ห้อปรับขึ้นนะครับ เลยส่งผลกระทบต่อ เจ้าน้ำยาแอร์ตัวนี้นะครับ ก็เลยกลายเป็นอ่า น้ำยาค้างฟ้านะครับ เป็นน้ำยาติดดอยนะครับอ่า ค้างเดเลยเพราะว่าราคาสูงเขาลงแล้วแต่อันนี้ลงไม่ได้นะ เพราะว่ามาทีหลังเนาะเขาขึ้นกันไปหมดแล้วแล้วเขาก็ลงกันแล้วนะครับ ก็เลยทำให้ตัวนี้นะครับ ติดดอยมายาวนานนะครับ จนกระทั่งปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับ อ่า เรียกว่า สองพันยี่สิบห้า แล้วเนี่ย ก็เกิด ปัญหานะครับ เรียกว่า จะเรียกว่าปัญหาก็ไม่เชิงนะครับ อ่า น้ำยาแอร์ อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ เนี่ยถูก จำกัดนะครับ จำกัดการนำเข้านะครับ อ่า เรียกว่าจำกัดการนำเข้า เพราะว่ามันเป็น อ่า เอช ซี เอฟ ซี นะครับ มีสารเกี่ยวกับโลกลงโลกร้อนเนี่ยที่เรามีปัญหากันเนี่ยแหละนะครับ ก็เลย อ่า จำกัดการนำเข้า ทำให้ ราคาน้ำยาแอร์ อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ ปัจจุบันนั้นปรับตัวขึ้นนะครับ ปรับตัวขึ้นแบบ ทุกวันเลย นะ <laughs> ครับ เรียกว่าทุกวันเลยนะครับ ราคาน้ำยาแอร์สูงขึ้นแบบปี๊ดๆเลยนะครับ อ่า ก็เรียกว่า สูงไปเท่ากับ ไอ้เจ้าน้ำยาตัวนี้แล้วนะครับ ก็เลยทำให้ กลับเข้าสู่ตลาดน้ำยา อาร์ หนึ่ง สาม สี่ อีกรอบ น้ำยาอะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เลยนะครับ อ่า หนึ่งในตำนานน้ำยาแอร์นะครับ ช่างหลายท่านนะครับ ต้องผ่านมือกันมาแล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้าโฟลอนนะครับ อ่า พอดีวันนี้ช่างเจไปซื้ออะไหล่นะครับ ที่ร้านเจริญรุ่งอิเล็กทริกนะครับ ที่เชียงใหม่เนาะ อ่า ก็ไปเห็นมันตั้งโดเดอยู่นะครับ ก็เลยสอบถามนะครับ โอ้ตอนนี้ราคานะครับ น้ำยาแอร์แต่ละตัวก็ไม่หนีกันห่างกันแค่ ร้อยสองร้อยเองนะครับ อ่า ก็เลยได้โอกาสสอยตัวนี้เข้ามาครอบครองนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาตรวจสอบนะครับตรวจสอบตัวน้ำยาว่าจะยัง คุณภาพอยู่ไหมนะครับอาจจะยังคุณภาพอยู่ไหมแต่เอาที่แบบตาเห็นก่อนละกันนะครับอ่าเนี่ยจังเจต เอามาตากแดดทั้งเนี้ยเนี่ยเนี่ยตากแดดอยู่เนี่ยนะครับถึงแดดจะออกไม่ได้เยอะแต่ว่าอุณหภูมิภายนอกก็ สี่สิบสี่องศานะ ฮะแต่ดูนี่น้ำยาแอร์นะครับถังน้ำยาแอร์ดันกลับเย็นนะครับเย็นที่สามสิบสามเห็นไหม นี่นะครับ แปะไว้ตรงนี้นี่นี่เห็นไหมอ่า ยิ่งร้อนน้ำยาแอร์ไอตัวนี้เย็นนะครับไม่เหมือนชาวบ้านนะอ่าเป็น อาร์ หนึ่งสามสี่ ที่ มันเจี๊ยบจริงๆนะครับตัวนี้แต่ว่ามันก็ห่างหายไปจากตลาด พอสมควรนะดังนั้นเราจะต้องตรวจสอบนะครับตรวจสอบว่ายังคงคุณภาพอยู่ไหมนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นล็อต ผลิตนะครับที่เจเจได้มานะครับ วันที่หกเดือนหกปีสองพันยี่สิบสี่นะครับตัวนี้เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ ให้ดูนะครับก็เดี๋ยวจะทำการต่อเกจวัดแรงดันนะครับว่าน้ำยงน้ำยานั้นอยู่ในค่ามาตรฐานของ อาร์ หนึ่งสามสี่ ไหมนะครับหรือว่ามันสูงเกินนะครับหรือว่าต่ำดีนะอย่างไงเดี๋ยวเรามาวัดกัน อ่าเดี๋ยวช่างเจจะทำการนะครับ กรีด เนาะไอตัวพลาสติกออกนะครับเปิดวงเปิดวาล์วต่อตัวเกจเนาะดูว่าแรงดันเนี่ยนะมันเท่าไหร่อย่างไรนะให้ดูก่อนว่าไม่เตรียมนะครับไม่มีเตรียมไม่ได้เติมอะไรมีแค่เตรียมนะไม่ได้เตรียม นะครับให้ดูว่าเนี่ยถังถึงขี้ฟงขี้ฝุ่นเนี่ยเป็นถังที่เราจัดซื้อมาเองนะครับจากร้านเจริญรุ่งนะครับ แต่เห็นว่าขี้ฟงขี้ฝุ่นนะครับไม่ใช่แบบโอ้ ได้จากโรงงานมาเป็นตัวท็อปๆแล้วมารีวิว ให้มันดูดีมันไม่ใช่นะอันนี้ซื้อจากร้านเลยนะครับตามล็อตที่ผลิตเลยนะครับอันนี้วันนี้ก็มีนะครับ เนี่ยสองพันยี่สิบสี่นะครับ เก้าจูนสองพันยี่สิบสี่นะครับอ่าแต่ที่ตัวถังเนี่ยตัวถังที่มันอ่ายิงเลเซอร์มาเนี่ยเนาะหกเดือนหกปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ อ่าก็ตามนั้นแหละนะครับ ล็อตบรรจุเนาะอ่ะเดี๋ยวจะทำการเปิดนะครับเปิดตัววาล์ว อ่ะนะครับอันนี้เราก็ทำการ โยนไปนู่นแล้วนะครับเปิดพลาสติกนะครับโยนออกไปแล้ว อ่ะก็จะเห็นนะครับ นี่ของเขามันจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ไอ้จุกเนี้ยนะครับมันจะเป็นจุกแบบจุ่มๆนะครับ ยังเหมือนเดิมไอ้ตรงนี้ยังเหมือนเดิมอยู่ นะครับเนี่ยยังเป็นจุกแบบนี้นะครับถ้าเป็นหนึ่งสามสี่โดยปกติเนี่ยจุกมันจะแบบเรียวๆนะครับจุกมันจะเป็นคล้ายๆจุก รถมอเตอร์ไซค์มันจะเรียวๆแต่เนี้ยมันจะตุมๆแล้วก็จะมี หยักๆแบบเนี้ยนะครับอ่าเนี่ยสไตล์ของโฟลอนมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวจะต่อเกจนะครับจริงๆทำคนเดียวนะครับก็ไม่มีใครถือกล้องให้นะก็ต้องมีการอ่าหยุดถ่ายแล้วก็ไปเอาตัวเกจมาเสียบอะไรอย่างเงี้ยนะ อ้าวแดดออกพอดีเลยนะครับอ้าวต่อเกจแล้วนะครับต่อเกจเนาะ อ่าศูนย์ พี เอส ไอ นะครับศูนย์ พี เอส ไอ ให้ดูก่อนนะครับอ่า ปิดเกจนะครับ เปิดเกจ อ่า ตัวนี้นะครับมีแรงดันอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้านะครับ หนึ่งร้อยเก้าจุดสี่ นะครับ หนึ่งร้อยเก้าจุดสี่จุดหก นะครับโดยประมาณนะครับ อ่าตอนนี้อุณหภูมิถังก็อยู่ที่สามสิบสองนะครับ สามสิบสองจุดเจ็ด นะครับ อ่าช่างเจพิมพ์ก่อนนะครับ สามสิบสองจุดเจ็ด นะครับ ถ้าเป็น อาร์ หนึ่งสามสี่ นะครับก็จะมีแรงดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดเก้า นะครับ ก็เรียกว่าเกินไปประมาณ สี่นะครับประมาณ สี่ พี เอส ไอ นะครับให้ดูให้เห็นก่อนนะครับ อ่ะแรงดันนะครับ ก็จะสูงกว่าตัวมาตรฐานไปประมาณ สี่ พี เอส ไอ นะครับ เห็นไหมนะอ่าอันนี้ก็เป็นน้ำยาทางฝั่งอินเดียนะครับ ก็เดี๋ยว เราก็ต้องไปทดสอบนะครับในรถอยู่นะครับจะต้องไปทดสอบในรถอยู่ถามว่าอันนี้ผ่านไหมสำหรับช่างเจนั้นมองอันนี้ว่า อ่าโอกาสที่ pressure ด้าน high จะสูงมีนะครับ โอกาสที่ pressure high สูงนั้นมีนะครับ เดี๋ยวเก็บของแป๊บนึงนะครับ อ่าหลังจากเก็บของเข้ามานะเพราะว่าอยู่กลางแดดนานๆเนี่ยกล้องมันร้อนนะครับก็เลยต้องหลบเข้ามานะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับพอหลบเข้ามาปุ๊บนะ อ่าถังก็ยังร้อนอยู่ สามสิบสองจุดเจ็ด นะครับร้อนเท่าเดิมนั่นแหละนะ จะเรียกว่าร้อนไหมอุณหภูมิภายนอกมันสี่สิบอะนะครับ อ่านะครับตอนนี้ก็ลดลงเราอยู่ใต้หลังคาเนาะแต่ว่าตัวถังก็ยังอุณหภูมิเท่าเดิม อ่ะแรงดันนะครับแรงดันก็ลดลงจากหนึ่งร้อยเก้ามาอยู่ หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ด นะครับ ก็ถ้าตามสเปคมันคือ หนึ่งร้อย ห้าจุดเก้า นะครับก็ใกล้เคียงแล้วนะครับ ก็เรียกว่าใกล้เคียงมาตรฐานนะครับแต่ก็ยังสูงอยู่นะก็ยังให้ค่าว่ามันสูงอยู่นะครับแต่ก็ช่างมันนะครับตรงนี้เอาดูเป็นไกลๆว่าอ้าวโอ้ยน้ำยาตัวนี้นะครับแนวโน้มว่า high pressure นั้น สูงนะครับก็อาจจะเป็น เรียกว่า หลุด คิว ซี มานะครับอาอาจจะเจอหลุด คิว ซี มาได้นะครับตัวนี้ อาอาจจะ มีเรียกว่า ความชื้นนะครับในในตัวน้ำยาปนออกมาอยู่นะครับอาจจะมีเรียกว่าอะไรดี จะเรียกว่าความชื้นก็ไม่เชิงเอาเป็นว่าอาจจะมีลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ในถังนะครับ ก็ เดี๋ยวจะทำการดึงน้ำยานะครับออกนะครับดึงน้ำยาออกประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ดึงน้ำยาออกไปใช้อย่างอื่นนะครับหนึ่งกิโล แล้วก็เดี๋ยวจะมาตรวจวัดใหม่นะครับว่ามันจะขยายตัวมาอยู่ไอเกินนะครับเกินโปรแกรมหรือเปล่านะครับ อ่านี่เข้าสู่ขั้นตอนการนะครับนำน้ำยาแอร์นะครับน้ำยาแอร์ออกประมาณหนึ่งกิโลนะครับเพื่อ เรียกว่าเอาอากาศนะครับบางทีถังนะครับอาจจะ vacuum มาไม่ดีอะไรเงี้ยอาจจะมีอากาศลอยอยู่ด้านบนทำให้ค่าแรงดันมันเพี้ยนนะครับดังนั้นเลยทำการดึงน้ำยาออกนะครับหนึ่งกิโลกรัมนะครับก็โดยใช้ เครื่องนะครับเครื่อง Recovery ในการดึงน้ำยาแอร์ออกนะครับเดี๋ยวถ้าครบกำหนดกำหนดอะไรแล้วเนี่ยเดี๋ยว เราจะทำการตรวจวัดแรงดันนะครับแรงดันไอของตัวถังน้ำยาแอร์นะครับตัวน้ำยาแอร์และถังน้ำยาแอร์อีกทีหนึ่ง อ่าตอนนี้นะครับเราก็ทำการต่อเกจเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเปิดเลยนะครับ อ่าเปิดแรงดงแรงดันนะครับ มาดูนะครับตัว pressure นะครับมีอยู่ เจ็ดสิบหกจุดเจ็ด นะครับเพราะว่าอุณหภูมินะครับอุณหภูมิถังเนาะมันอยู่ที่อ่า ยี่สิบสามจุดห้า นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสามจุด ห้า นะครับดังนั้นถ้าเป็น อาร์ หนึ่งสามสี่ นะครับแบบสเกลมาตรฐานคือ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด นะครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด ตัวนี้มี เจ็ดสิบหกจุดแปด นะครับ อ่านะอ่ะเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็อยู่ในมาตรฐานแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปลองใช้งานดูอันนี้ก็บอกว่ามันเป็น trick นะเป็น trick สำหรับพี่ๆช่างเนาะอ่าพี่ๆช่างแอร์นะครับว่าอ่า เวลาบางทีเติมน้ำยาซื้อน้ำยาแอร์มาใหม่นะครับซื้อน้ำยาแอร์มาใหม่เติมปุ๊บเอ๊ะทำไม high มันดงมันโดดนะครับเอาวิธีนี้ไปเช็คเบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับอ่าถ้าอย่างที่ตอน อย่างที่ตอนมาเนี้ยเอ๊ะมัน pressure นะครับแรงดันไอมันสูงกว่าค่ามาตรฐานแฮะนะครับมันสูงกว่าค่ามาตรฐานก็แสดงว่ามันมีแนวโน้มนะครับย้ำว่ามีแนวโน้มนะอ่ามีแนวโน้มที่จะ เจอ pressure สูงนะครับ อ่าอาจจะมีการอ่า vacuum ถังมาไม่ดีหรือไม่ได้ vacuum มาก็แล้วแต่ยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยทำให้ pressure นั้นสูงนะครับแต่ตอนนี้นะครับเมื่อเราเอาอากาศเอาน้ำยาแอร์นะครับคือน้ำยาแอร์มันไม่มีปัญหาหรอกมันมีปัญหาคือบนหัวถังเนี่ยมันมี อากาศอยู่นะมันมีลมอยู่นะเพราะว่าแรงดันมันอัดมันดันขึ้นมาอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็เอามันออกนะครับเอามันออกสักโลนึงนะครับมันก็เอาอากาศอากาศออกไปด้วยนะครับแล้วทำให้น้ำยาแอร์นั้นกลับมาใช้งานได้ตามมาตรฐานแน่นอน เดี๋ยวเหลือไปลองกับรถจริงๆอ่ะหลังจากที่เราทำการนะครับลอง test น้ำยงน้ำยานะครับแรงดงแรงดันละปรับแรงดงแรงดันเรียบร้อยนะครับก็มาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองนะลองการใช้งานจริงนะครับตัวน้ำยา เจ้าโฟลอนนะครับ กับรถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้าเลยนะครับโดยปกติแล้วโฟลอนนั้นเกิดมาในยุคที่เรียกว่าณตอนนั้นนะครับณตอนนั้นปี สองพันสิบเก้า เนี่ยมันยังเป็นรถไฟอ่ารถน้ำมันอยู่นะครับยังไม่ได้เป็นรถไฟฟ้าก็มีโอกาสที่จะเอานะครับเจ้าโฟลอนนะครับมาลองกับรถไฟฟ้าเลยแต่ว่าก่อนจะลอง เราก็จะทำการ flushing นะครับ เพื่อเอาน้ำมันคงน้ำมันคอมนะครับ ไม่ให้มันมีน้ำยาเก่าอยู่ในระบบเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว set up ลงไปใหม่ อ่ะในตอนนี้นะครับทำการ flushing นะครับ เสร็จแล้วเห็นเลยนะครับ น้ำมันคอมเนาะอ่ะแดงเลยนะครับ น้ำมันคอมแดงเลย ก็นะมันก็คือ เอ็ม จี อี พี เนาะมันก็จึง ประจำเขาแหละนะเนี่ยแหละที่ยังเจบอกว่าควรมีการเปลี่ยนน้ำมันคอมนะนะ เอ็ม จี อี พี Plus นะ อี เอส แล้วก็ แซด เอส อี วี นะครับตามรุ่นนี้มันจะใช้น้ำมันคอมเบอร์เดียวกันนะครับ ใช้ไปสักระยะหนึ่งมันก็จะแดงแบบนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้การหล่อลื่นนะครับ การหล่อลื่นคอมเพรสเซอร์นั้นไม่ดีนะครับทำให้คอมเพรสเซอร์เสื่อมไวนะครับ ก็เดี๋ยว ไป vacuum นะครับ vacuum ระบบแล้วก็เติมน้ำยากัน อันนี้เราทำการนะครับตวงน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ จะเห็นว่าน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ จะใสกริ๊กนะครับเนี่ยมองทะลุไปด้านหลังนู่นเลยนะครับ อันนี้คือน้ำมันคอมเพรสเซอร์ แท้นะครับ น้ำมันคอมเพรสเซอร์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับตัวนี้มีต้องเรียกว่าเป็นน้ำมันเบอร์พิเศษ เพราะว่าความฉนวนมันจะสูงมากนะครับ มันไม่ใช่เหมือนน้ำมันรถสันดาปนะ เพราะว่าคอมมันเป็นคอมไฟฟ้า high volt เนาะ ดังนั้นตัวน้ำมันเนี่ยมันจะต้อง สามารถ กัน การโดดของไฟฟ้าได้นะครับ อ่ะตอนนี้นะครับทำการ vacuum นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการ เติมน้ำยาในส่วนของไมครอนเกจนะครับ ตอนนี้ก็ สามร้อยห้าสิบกว่าไมครอนนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ vac ตามขั้นตอนตามปกตินะครับ เดี๋ยวทำการเติมน้ำยานะครับ ตัวนี้จะใช้ของโฟลอนนะครับ ใช้ของโฟลอนเติม อ่ะตอนนี้นะก็กำลังเติมเข้าสู่ระบบนะครับ วิ่งไปแล้วนะครับสองร้อยกว่ากรัมแล้วนะครับ อ่ะเราทำการเติมน้ำยาแอร์นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดูค่าการทำงานเลยแล้วกัน อันนี้ run แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ low นะครับ low pressure อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดอ่ะยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบเจ็ดแล้วกัน อ่า high pressure หนึ่งร้อยแปดสิบสามนะครับ high ไม่สูงนะครับ อ่าเห็นไหม high ไม่สูงแล้วนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ค่าสวยๆนะครับ มาดูลมส่งนะครับ ตอนนี้ อ่าลมส่งมาแล้วนะครับ อ่าลงมาที่หกแล้วนะครับ ลงมาที่หกแล้วครับ ลงต่ออีกนะครับ ยังลงได้อีกนะ คือมันจะลงเรื่อยๆนะครับ อ่าอุณหภูมิที่ยืนหายใจก็คือ สามสิบหกจุดหนึ่ง นะครับ สามสิบหกจุดหนึ่ง นะครับ อ่าเย็นแล้วนะครับ ความเย็นเริ่มได้ครับ เดี๋ยวปล่อยมันสักครู่นะครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะไปนิ่งอยู่ที่ค่าเท่าไหร่นะครับ โดยมาตรฐานแล้วคือ ห้าถึงแปด องศานะครับ โดยพื้นฐานคือ ห้าถึงแปด องศา อ่าหลังจากที่ปล่อยสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าค่ามันนิ่งๆนะก็อยู่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ไฮ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ อ่า นิ่งๆกันไปนะครับ อ่า ลมทรงนะครับ ก็ตามที่บอกแหละนะ มาตรฐานมันคือ ห้าถึงแปด องศานะครับ ถามว่าต่ำกว่า ห้า ไหม ได้ไหม ได้นะครับ ได้ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ไปถึงศูนย์นะครับ จะไม่ไปถึง หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามันถึงขนาดนั้นมันก็มีแนวโน้มว่าอาจจะเกิดน้ำแข็งได้นะครับ ตัวนี้มันก็ส่วนใหญ่แล้วรถไฟฟ้ามันจะตกลงไปอยู่ ถึงสามได้นะ ถ้าเป็นรถใหม่ๆเลยจะตกได้ถึงสามได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นรถที่มันเป็น Air Auto นะครับ ก็จะ ยากหน่อยนะที่มันจะไปลงสามนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะคุมเนี่ยห้าถึงแปดอย่างนั้น เอาเกณฑ์ที่มันเป็นมาตรฐานก็คือห้าถึงแปดองศานั่นแหละนะนี่ก็เรียบร้อยกันไปนะครับ อ่า ส่วนท่านใดที่ยังไม่เคยนะ ยังไม่เคยใช้ก็ลองนะครับ ลองติดต่อหาเฮียสุชาติดูนะครับ ตัว Floron นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำยาแอร์อินเดียนะครับ อ่า import จากอินเดียเนาะ อ่ะ S S R F Limited นะครับนี่ ภาษานะ ยุกยุกยิกยิก เราอ่านไม่ออกนะครับ อ่าเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้เคยใช้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้นานครับ เราก็ต้องมา test ก่อนว่า อ่าจะเจอแจ็คพอตไหมก็ตามที่เห็น <laughs> นะครับ เจอแจ็คพอตหลุดมาหนึ่งถังนะครับ อ่า ก็แก้ไขได้ไม่ได้ยากอะไรนะก็ เอาออกโลนึงครับ แต่ต้องค่อยๆปล่อยออกเนาะอ่าอย่างเจก็เพื่อไม่ให้เสียของก็จะใช้ในการเอาไปอ่าเข้าเครื่อง Recovery นะครับอ่าเอาไปฟอกเอาไป Recovery อะไรอย่างเงี้ยก็ แล้วแต่ว่าใครมีเครื่องมืออะไรยังไงนะครับ แต่โลแรกนะครับ อันนี้ของช่างเจก็ปล่อยออกนะครับ ปล่อยไปเข้าเครื่อง Recovery เอาไว้ flushing ระบบได้ไม่มีปัญหาอะไรนะ อ่าตอนนี้นะครับ อ่าห้าโมงสี่สิบเก้านาทีนะครับ ระบบ Liquid Cooling กำลังทำงานนะครับ จะเห็นเลยนี่ค่อยๆลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะใช้ เวลานะครับ กี่นาทีนะครับ จนกว่าคอมพิวเตอร์จะกลับไปเดิน เดินเบาตามปกตินะครับ ตอนนี้มันห้าโมงสี่สิบเก้านะครับ กำลังทำ cooling อยู่ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ก็รันมาแล้วประมาณสิบนาทีนะครับ อ่าหกโมงแล้วนะครับหกโมงจากห้าโมงสี่สิบเก้านะครับ มาที่หกโมงแล้วนะครับ อ่าก็ ลดลงแล้วนะครับ อุณหภูมิแบตนะครับสามสิบหกตอนนี้เหลือสามสิบสี่แล้วนะครับ ภายในราวๆสิบนาทีสิบ สิบเอ็ดนาทีโดยประมาณนะครับอ่าหกโมงนะครับ ก็ได้ยินเพลงชาติเนาะอันนี้ผมเปิดวิทยุนะครับอ่าให้ดูว่าเนี่ยนะครับ งานจริงๆเนาะอ่า รันไปนะครับ ดูที่ว่ามันจะไปถึงครึ่งชั่วโมงไหมอย่างไรนะครับ ว่าเอ๊ะคอมแอร์มันจะรันนานไหมนะ อ่านี่ก็ทำการลด speed แล้วนะครับ มากินไฟอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับ อ่า อุณหภูมิ coolant นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ อุณหภูมิแบต สามสิบสาม แล้วนะครับ ก็เสร็จสิ้นการ cooling แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าเห็นไหมแรงดันคอมเริ่มลดลงแล้วนะครับ อ่า เริ่มไปกินไฟที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด แล้ว เดี๋ยวก็ลดลงนะครับ ก็เสร็จประมาณ หกโมงเจ็ดนาทีนะครับ หกโมงเจ็ดนาทีเองนะครับ โอ้โห นะ อ่า สิบ แปดนาทีนะครับ ประมาณ สิบแปดนาทีนะครับ ไหวไหมล่ะนะครับ นี่ นะ <laughs> ครับ น้ำยาแอร์อินเดียนะครับ ตัวจี๊ดนะครับ แต่บังเอิญนะช่างเจดันเจอถังนะ ถังหลุดนะครับ เขาเรียกว่าหลุด คิว ซี นะครับ ก็ เรียกว่าหลากหลายยี่ห้อก็ ประมาณนี้ก็เจอเหมือนกันนะครับ หลากหลายยี่ห้อซึ่งสำหรับผมนะ ก็เลยไม่ใช่เป็นปัญหานะไอหัวถังเนี่ยนะครับ ดังนั้น การที่ช่างเจจะเอาน้ำยามาเติมให้ลูกค้าเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะทำการ test หัวถังก่อนอยู่แล้วนะครับ ว่าแรงดันอยู่ในค่าไหมหรือว่า มันมีความผิดปกติ เพราะบางที แว็กถังมาไม่ดีก็มีนะครับ ดังนั้น ที่เราเห็นว่า pressure ตอนแรกสูงเนี่ยมัน มันมีโอกาสเกิดในหลายๆยี่ห้อนะ เจอบ่อยนะครับ เจอบ่อย ดังนั้นทำให้เห็นทำให้ดูงานสดงานจริงนะครับ ตัวนี้ยังแจ่มนะครับ น้ำยาแอร์อินเดีย